สำหรับใครชอบทานผัดไทย แต่ไม่เคยทำทานเอง ได้แต่ซื้อ ซื้อ ซื้อ และก็ซื้อทำเองไม่เป็น มาดูคลิปนี้รับประกันทำเป็นแน่นอน วัตถุดิบก็จะมีเต้าหู้แข็งไชโป๊หวานไข่เป็ดหรือไข่ไก่ น้ำมันพืช เส้นเล็ก ถั่วงอก และใบกุ้ยช่าย เห็นไหมครับวัตถุดิบไม่ได้มีอะไรที่หายาก หาซื้อตามตลาดนัดได้ทั่วไป ก่อนอื่นก็จุดไฟตั้งกระทะผัดเต้าหู้กับไชโป๊หวาน พอให้เหลืองหอม จากนั้นก็ตามด้วยไข่หนึ่งใบ ส่วนใครจะใส่เนื้อสัตว์อะไรก็แล้วแต่ชอบได้เลย พอไข่เริ่มสุกตามด้วยเส้นเล็กหรือเส้นผัดไทยคลุกเคล้าให้เข้ากันเล็กน้อย ตามด้วยพระเอกของเรา นั่นก็คือน้ำซอสผัดไทยสำเร็จอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่ม แล้วก็ตามด้วยกุ้งแห้งเล็กน้อย ผัดทุกอย่างเข้ากันดี เส้นนุ่มตามความพอใจ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ถั่วงอกและก็ใบกุ้ยช่าย กระดกสัก2-3ที แล้วก็ปิดไฟได้เลย เห็นไหมครับผัดไทยทำง่ายนิดเดียว เพียงแค่มีน้ำซอสตัวนี้ ผมแจกให้แล้วนะครับใต้คอมเมนต์บ๊ายบาย